สบายดี มื้อนี้มาพบกับจายเนาะ เฮาสิมาเฮ็ดอ่าสบู่ เพิ่นว่าเป็นสบู่เร่งเฮ็ดให้ผิวขาวเนาะ เฮาอั่นเฮาก็ไป search เบิ่งนำอั่นอินเทอร์เน็ตเบิ่งหยังต่างๆหั้นเนาะ แล้วเห็นสูตรหนึ่งมันถือว่าก็ง่ายอยู่เนาะ แล้วเฮาสิลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง มันใช้อั่นส่วนประกอบมีแต่สองอย่างเนาะ ทำอิฐก็คือสบู่เบนเน็ตตัวนี้ กับอันมีอันน้ำเกลือตัวนี้เนาะ เป็นอันโซเดียมคลอไรด์ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าผู้ใดสิใช้อันแบบนี้ก็ได้หรือว่าสิใช้แบบอัน ที่ว่าเพิ่นขายอยู่ร้านขายยาหยังก็ได้เนาะ ที่ว่ามันเป็นน้ำเกลือ ที่ว่าเพิ่นเอาไปใช้อันทำแบบว่าเฮ็ดความสะอาดบาดแผลล้างบาดแผลหั้นน่ะเนาะ หรือว่าสามารถบ้วนปากบ้วนหยังก็ได้สำหรับคนเจ็บที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับพวกปากตัวนี้เนาะ เป็นน้ำเกลือ ตัวนี้เราซื้อก้อนหนึ่งสิบสามพันกีบเนาะ แล้วน้ำอันนี้ซื้อตุกหนึ่งเก้าพัน อ่ามีหนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่าหนึ่งลิตรเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลย สบู่ตัวนี้นี่คันเราบ่มาอันผสมกับอันน้ำเกลืออันนี้ก็ได้ มันก็เป็นสบู่ผิวขาวอยู่ละ ใส่แต่สบู่ตัวนี้มันผิวมันก็ขาวอยู่แล้วเนาะ แต่มื้อนี้เราสิลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่ง เพราะว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดหลายคนคือว่าขาวดีอยู่ เราก็จะมาตัดเป็นตอนน้อยๆแบบนี้เนาะ เอาผ้าหยังมาห่อแล้วก็ตัดโลด ตัดเป็นตอนน้อยๆสิเลย มื้อนี้เราสิตัดเฮ็ดตอนน้อยๆ เพราะว่าอั่นเราอยากให้มันเปื่อยไวเวลาเราไปใส่กับน้ำเกลือหั้นน่ะเนาะ เฮ็ดน้อยๆมุนๆเลย แต่แซ่บคือแครอทแหละ หลังจากที่เราตัดเรียบร้อยเราก็จะได้ประมาณนี้ เป็นก้อนน้อยๆสิเนาะ แล้วเราก็สิอั่นเอามาใส่กล่อง แล้วหลังจากที่ว่าเราอั่นตัดสบู่เบนเน็ตเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็สิได้ประมาณนี้มื้อนี้เราอั่นเราตัดอั่นเอามุนได้นิดนึงเพราะว่าเพื่อว่าอั่นอยากให้มันละลายไวเนาะเวลาเราไปใส่หั้นนะ คันเราตัดตอนใหญ่หลายมันก็สินานละลาย แล้วตัวนี้มันกล่องเปล่า อ่าเราจะมาใส่เนาะ เราก็เอาสบู่ที่เราตัดแล้วใส่ในกล่องเปล่าเลย กล่องเราอาจจะใหญ่นิดนึงเนาะ ธรรมดาสบู่น่าจะประมาณสองก้อนหรือว่าสามก้อนคันว่าสิใส่น้ำให้มันเต็มกล่องนี่หั้นนะ แต่มื้อนี้เราเราเฮ็ดแต่สลองเฮ็ดเบิ่งเนาะเราเอาสบู่มาแต่ก้อนเดียว แล้วเราสิใส่น้ำมันประมาณครึ่งหนึ่งเอาซะ คันใส่น้ำหลายโพดแล้วย้านมันสิบ่ได้ผล
ตัดออกมนๆก็ได้หลายเลยเนาะ
หลังจากเราใส่ก็สิได้ประมาณนี้ ได้หลายเติบอยู่เลยขนาดก้อนเดียวเนาะ แล้วเราก็สิเอาน้ำเกลือนี่ใส่เลย น้ำเกลือนี่ อันเรามีน้ำเกลือแบบนี้เราก็เลยเอาน้ำเกลือแบบนี้เนาะ คันแม่นผู้ใดอันมีน้ำเกลือแบบว่าอั่นแนวอื่นก็สามารถใส่ได้ เราสิเทาะน้ำเกลือใส่เลย เราสิใส่น้ำเกลือส่ำนี้ลองเบิ่งก่อน เพราะว่าสบู่เรามันน้อยเนาะ เราสิใส่ส่ำนี้ ว้าเกิดฟอง ฟอดบักหลาย โอ้โห ฟอดขึ้นบักหลาย นี่ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ สบู่สูตรเล่งผิวขาวว่าซั่น มันจะเป็นสีส้มในเวลาเราใส่น้ำเกลือแล้วดิ มันก็สิละลายไวอยู่เป็นอันนี้นะเนาะ ฟอดหลายเท่าไหร่วะ บัดนี้ก็สามารถอันเอาไปใช้ได้เลยเนาะตัวนี้เนาะ อันเราสามารถใช้ล้างหน้าก็ได้หรือว่าใช้อันอาบตนโตปกติได้เลยเนาะ อ่า ผู้ใดอยากอันเอาลองไปเฮ็ดเบิ่งก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ เพราะว่าอันส่วนประกอบมันก็บ่ได้หายากเนาะ มันก็มีแต่สองอย่างนึงเนาะ ก็คืออันสบู่เบนเน็ตแล้วก็น้ำเกลือ น้ำเกลือตัวนี้เนาะ อันตัวนี้ก็คือใจบอกหั่นแหละ คันว่าเรามีตัวนี้ก็สามารถเอาตัวนี้ก็ได้ หรือว่ามีแบบชนิดอื่นหั้นนะก็สามารถใช้ชนิดอื่นก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่ผู้ใดสะดวกหรือผู้ใดมีหั้นแหละเนาะ บัดนี้เราก็สิไปลองใช้เบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นแนวใด เจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิอั่นหมดเพียงเท่านี้เนาะ คันว่าผู้ใดมักหรือว่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จุเฮาเด้อ และรอท่าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะว่าจุเฮาสิเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังลงขอขอบใจ บ๊ายบาย